เรามาดูเลข19กันบ้างโอ้ ทุกคน เลข19นี่เจ๋งเป้งใครมีเลข19ในเบอร์โทรศัพท์นะคะคุณรู้ไหมว่าเลข19เนี่ยทุกคน เลข19เนี่ยเป็นเลข ชื่อเสียง เสน่ห์ชื่อเสียง เงินทอง1กับ9มาคู่กันจะทำให้คุณมีเสน่ห์หาเงินง่ายมีชื่อเสียงมีเงินทองมีคนรักมีทีมงานมีตัวแทน มีคนที่มาลุมมาตุ้ม19นะคะ ใครมี19อยู่ในเบอร์โทรศัพท์มันจะเป็นเองค่ะทุกคนมันจะเป็นเลขเสน่ห์เลขเงินหาเงินง่ายมีชื่อเสียงมีคนรู้จัก มีบริวาร มีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเลข19บ่งบอกถึงเลขคู่เสน่ห์เพราะนั้นใครที่มี1991นะคะเป็นเลขที่ดีมากๆบอกเลยว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะดีมากๆใครที่อยากให้ตัวเองนะแบบใครที่ทำงานแล้วอยากมีบริวารดี อยากให้เป็นที่รักของบริวารทำงานแล้วบริวารเชื่อถือหรือว่ามีลูกน้องเยอะๆทุกคนคุณน่ะจะต้องมีเลขนะคะ ฟังนะเลขที่คุณควรมี ถ้าคุณเชื่อเรื่องของบริวารหรือต้องการให้แบบมีบริวารเยอะบริวารดีนะคะเลข6336ก็ดีมากนะคะเป็นเลขคู่เสน่ห์เป็นเลขคู่บุญ6336เลขคู่บุญเลขเสน่ห์นะคะทำการใหญ่ได้นะคะ6336เนาะอ่ะเลขที่ดีนะคะที่คนที่ทำงานแล้วมีลูกน้องอ่ะควรจะมี นะคะหรือควรมีแบบควรมีอ่ะเพราะว่าเป็นเลขบริวาร1คือ14นะคะจำไว้นะคุณไปดูนะว่าในเบอร์คุณมีไหม14 15 19 23 24 36แล้วที่เหลือก็กลับกันนะคะแล้วก็ นั่นแหละกลับกันเอานะ45 46มีไหมคุณมีกันไหม14 15 19 23 24 36นะคะแล้วก็45 46อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการบริวาร ลูกน้องคือฉันเป็นเจ้านาย หรือฉันเป็นหัวหน้างาน นะคะ ควรมีตำแหน่งไหนถึงจะดี จริงๆจริงๆแล้วเลขที่ครูบอกอะค่ะถ้าเราเลือกตำแหน่งไม่ได้จริงๆตำแหน่งไหนก็ดี เพราะถ้าสมมุติว่าจะถามว่าอยู่ตรงไหนจะดีถ้าสำหรับครูนะคะเลขมงคลทุกเลขต้องอยู่ปิดท้าย นะคะถึงจะดีเพราะอะไรคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะคำทำนายทุกอย่างการร้อยเรียงตัวเลขทุกอย่างทุกคนเวลามันร้อยเรียงตัวเลขอะค่ะทุกสุดท้ายมันจะไปจบอยู่ที่ตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะคะเขาถึงมีการร้อยเรียงตัวเลข